เวฟร้อยห้า S หัวเถิกแท้ตรงรุ่นนะครับ คันนี้เอกสารชุดโอนครบภาษีหกสี่สตาร์ทเท้านะครับ ก็คันนี้อัดก้านใหม่แล้วนะครับ ฟิตเครื่องใหม่น้ำมันเครื่องใหม่นะครับ เครื่องเดิมนะครับ มีแคมหนึ่งตัว อันนี้ชุดสีเดิมแท้ติดรถนะครับ ล้อเป็นล้อซูเปอร์แด็กยางหน้าหลังใหม่นะครับ เบรกหน้าเบรกหลังใช้งานปกติ เครื่องไม่เยิ้มนะครับ จะมีแตกตรงนี้นิดนึงนะ แล้วก็มีตำหนิรถตรงนี้หน่อยนะครับ ตัวกุญแจเปิดเบาะนะครับ ไม่ใช้ได้ปกตินะครับ ระบบระบบไฟติดครบนะ ไฟเลี้ยวติดนะครับ เครื่องสตาร์ทติดง่ายนะครับ ทีเดียวติดนะ ไฟติดนะครับ สวิตช์ปิดเปิดไฟใช้ได้ ไฟสูงต่ำใช้ได้ เดินเบาปกตินะครับ โอเค สนใจสอบถามได้นะครับ คันนี้เปิดราคาไว้ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ ต่อรองได้เล็กน้อยนะครับ โอเคครับ รถอยู่บ่อวินชลบุรีนะ จัดส่งได้ทั่วประเทศนะครับ